สวัสดีครับเพื่อนเกษตรกรทุกท่านสบายดีพี่น้องสปปลาวนะครับห่างเหินกันไปนานนะครับไม่ได้ทำคลิปลงสักเท่าไหร่เลยนะครับ ความใฝ่ฝันนะครับที่อยากจะมีอยู่มีกินนะครับเพราะด้วยการทำการเกษตรนะครับปัจจุบันมันเป็นเรื่องที่ง่ายนะครับเพราะว่ามีหลากหลายช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นการเรียนทางออนไลน์นะครับหรือบางท่านมีศักยภาพที่สามารถ ไปเรียนด้วยตัวเองก็ได้นะครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับก็คือนะครับภรรยาของผมเองนะครับกำลังใส่ปุ๋ยหอมแบ่งนะครับพันธุ์โคราชนะครับอายุ นะครับ12 วันนะครับหลังจากปลูกไปแล้วนะครับก็ได้ทำการฉีดยาฆ่าแมลงและยาเชื้อราอะไรต่างๆไปเรียบร้อยแล้วนะครับ2 รอบนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยรองพื้นไปแล้วอันนี้เป็นครั้งที่2นะครับ แต่สิ่งที่ผมจะมาแบ่งปันประสบการณ์นะครับแนะนำแนวทางเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับนั่นก็คือนะครับ เราจะใส่ปุ๋ยอะไรนะครับในแปลงผักขึ้นฉ่ายนะครับบางคนก็เรียกตั้งโอนะครับบางคนก็เรียกผักขึ้นฉ่ายนะครับ เราจะใส่ปุ๋ยนะครับเคมีอะไรนะครับ เพื่อให้ผักขึ้นฉ่ายของเราโตเร็วและสวยงามนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับผมอยากจะบอกพวกคุณว่านะครับมันเป็นแค่แนวทางนะครับ ถ้าท่าน เอาไปใส่แล้วนะครับมันจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ ผมไม่อาจจะรู้ได้นะครับแต่สิ่งที่ผมทำประจำนะครับและผมก็ได้สอนกับศิษย์ของผม อีกหลายสิบคนนะครับ ให้ทำนะครับ ปุ๋ยที่ผมจะมาแนะนำพวกคุณในวันนี้นะครับที่เราจะใส่ในผักขึ้นฉ่ายของเรานะครับซึ่งผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ในปัจจุบันนะครับในโลกโซเชียลนะครับมีทั้ง Facebook นะครับมีทั้ง TikTok และ YouTube นะครับ ทำให้เวลาต่างๆของผมมันเหลือน้อยลงนะครับ อีกอย่างหนึ่งผมก็มีกลุ่มนะครับสอนปลูกหอมแบ่งนะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่ผมเปิดขึ้นและมีค่าใช้จ่ายในการเข้ากลุ่มนะครับ และที่สำคัญผมยังมีกลุ่มสอนปลูกผักชีนะครับแน่นอนที่สุดนะครับเป็นกลุ่มลับมีค่าใช้จ่ายแน่นอนนะครับ สิ่งที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับก็คือนะครับผักขึ้นฉ่ายนะครับของผมเองนะครับปลูกแบบไม่กางสแลนนะครับ อายุก็ประมาณเกือบ30 วันแล้วนะครับซึ่งกำลังมีใบจริงนะครับ3ใบ3ถึง4ใบนะครับช่วงนี้ผมจะกระตุกปุ๋ยนะครับเพื่อให้ทันกับความต้องการใช้ตังของผมนะครับ ผมอยากจะบอกพวกคุณว่านะครับที่ผ่านมานะครับ อันดับเบื้องต้นนะครับ ผมก็จะใส่ปุ๋ยรองพื้นนะครับ ช่วงที่มันมีใบจริงนะครับ หรือใบแรกๆนะครับ ประมาณใบจริงแค่1ใบนะครับ ผมก็จะใส่ปุ๋ยสูตรนะครับ 16 20 0 ของหัววัวคันไถนะครับ แต่บางครั้งผมก็จะใส่สูตร 16 88 ของหัววัวคันไถนะครับ บริษัทปุ๋ยทุกอย่างที่ผมกล่าวมานะครับ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์กับช่อง YouTube ของผมนะครับ หรือมีอัดฉีดอะไรเป็นการส่วนตัวนะครับ แต่ว่าผมก็ใส่สูตรนี้มานะครับ ทั้งๆที่ไม่ได้รับแรงสนับสนุนจากบริษัทปุ๋ยใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็อยากจะเล่าสู่กันฟังนะครับ ปริมาณการใส่ปุ๋ยของผมนะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยรองพื้นนะครับ 16 20 0 นะครับของหัววัวคันไถนะครับ ผมก็จะใส่น้อยๆนะครับ ก็คือประมาณ 25 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ แต่ผมจะใส่ทุกๆ 5 วันนะครับ และทีนี้นะครับพอเริ่มเป็นสาวเนี่ย คือมันเริ่มตั้งกอแล้วนะครับ อย่างที่พวกคุณเห็นเนี่ยนะครับ ผมก็จะใส่ปุ๋ยสูตรนะครับ 4600 นะครับของค่ายไหนก็ได้นะครับ ที่คุณศรัทธานะครับ ลองใส่ดูนะครับ ใส่ประมาณ 20 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ แต่ก็ใส่บ่อยๆเอานะครับ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับ และนะครับ หากท่านต้องการความสำเร็จและความสวยงามนะครับ ให้ท่านพยายามฉีดยาเชื้อราบ่อยๆนะครับ ยาเชื้อรานะครับก็มีหลากหลายนะครับ ให้ท่านเอามาผสมกันฉีดนะครับ อีกทั้งนะครับเกี่ยวกับสารอาหารจำพวกซิงค์นะครับ สารอาหารเสริมต่างๆนะครับ ที่มีวางขายตามท้องตลาดนะครับ ท่านก็สามารถฉีดเอามาฉีดบำรุงผักของท่านได้นะครับ แค่นี้นะครับ ผักขึ้นฉ่ายของท่านก็จะสวยงามนะครับ และเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ในกรณีที่เรานะครับพื้นที่ของเราไม่มีปุ๋ยนะครับ 4600 ในกรณีที่มันก็เป็นไปได้ยากนะครับ แต่ว่าการที่เราจะหาปุ๋ย 4660 เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ บางพื้นที่นะครับ ในกรณีที่เรานะครับมีปุ๋ยอีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเราอยากใช้แทนนะครับ มันก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือนะครับปุ๋ยสูตรนะครับ 2100 นะครับ สามารถเอามาทดแทนนะครับกับปุ๋ย 4600 ได้นะครับ ก็คือนะครับใช้แทนกันได้นะครับ เราควรจะรดน้ำชุ่มๆนะครับ ให้ฉ่ำๆนะครับ เพราะว่าผักขึ้นฉ่ายเนี่ยจะชอบน้ำมากนะครับ และอีกกรณีหนึ่งนะครับ ผมอยากจะให้ความรู้เป็นวิทยาทานนะครับ ในกรณีที่ผักขึ้นฉ่ายของเราเริ่มเป็นสาวแล้วนะครับ ท่านสามารถนะครับเปลี่ยนไปใช้ปุ๋ยสูตรนะครับ 30 20 0 นะครับของรุ่งอรุณนะครับได้นะครับ หรือจะเป็นนะครับ 25 77 ของ CP หมอดินนะครับ หรือจะเป็น 27 12 6 ก็ได้นะครับ เอามาใส่นะครับ มันจะทำให้ใบผักขึ้นฉ่ายของเราออกสีสวยๆนะครับ อมเขียวอม ขาวนะครับ มันจะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ สิ่งที่ผมเป็นห่วงพวกคุณนะครับ นั่นก็คือนะครับสารอาหารต่างๆ มีความจำเป็นกับพืชมากนะครับ พยายามฉีดบ่อยๆนะครับ แต่ว่าในกรณีที่เราใกล้จะได้ขายนะครับ เราก็ควรจะเว้นสักระยะหนึ่งเพื่อให้ผักของเรานะครับ เป็นที่ปลอดภัยต่อผู้บริโภคนะครับ หากท่านสนใจนะครับที่อยากจะเรียนปลูกหอมแบ่งนะครับ ในเชิงพาณิชย์ในเชิงลึกนะครับ ผมมีกลุ่มนะครับ ก่อนอื่นต้องเข้าไปเป็นเพื่อนผมใน Facebook ก่อนนะครับ แล้วก็นะครับทักแชทคุยกันนะครับ ของผมมีคอร์สออนไลน์นะครับ เกี่ยวกับยาฆ่าแมลง ยาหนอนนะครับ ยาเชื้อรานะครับ ยาเร่งทำสีหอมให้เขียวนะครับ มีสูตรนะครับ รักษาอาการปลายแดงปลายไหม้ในหอมแบ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พิเศษคุณก็ทุกท่านที่เป็นสมาชิกพิเศษนะครับ จะได้เบอร์โทรศัพท์ และมีอภิสิทธิ์ในการเข้ามาชมสวนได้ถึงไร่เลยนะครับ เฉพาะแฟนคลับพิเศษเท่านั้นนะครับ และอีกหนึ่งอย่างหนึ่งนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ เกี่ยวกับการปลูกผักชี เราก็มีกลุ่มเรียนปลูกผักชีนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ จะได้ทั้งเบอร์โทรศัพท์ และจะสามารถปรึกษาได้ตลอดนะครับ ก็สนใจนะครับ ก็มาทักและเป็นเพื่อนกันนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมเฝ้าคิดตลอดและภาคภูมิใจมากนะครับ ผมพยายามบอกกับตัวเองว่านะครับ เกษตรกรคือผู้มีเกียรติและมีกินนะครับ ภายใต้ความรู้สึกนะครับ อิสระบนต้นหญ้านะครับ ดีกว่าเป็นขี้ข้าในห้องแอร์นะครับ ผมจะพยายามนะครับทำคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมรู้ยาฉีดแห้วหมูในแปลงหอมแบ่งนะครับ แล้วก็จะมีคลิปนะครับ มั่นใจนะครับ จะมีคลิปแน่นอนนะครับ ยาฆ่าหญ้าในแปลงแห้วหมู <laughs> เอ้ยยาฆ่าแห้วหมูในแปลงหอมแบ่งนะครับ ก็คือยาตัวนี้นะครับ ผมทดลองมานานแล้วนะครับ แล้วก็มีผู้รู้เนี่ยส่งมาให้ผมทดลอง ผมเคยทำลง Facebook นะครับ ให้กับเพื่อนใน Facebook ได้ดูกันแล้วนะครับ แต่ว่าก็จะทำนะครับ ขอรับปากว่าต้องมีแน่นอนในคลิปใน YouTube นะครับ มันสามารถฉีดในหอมแบ่งนะครับได้เลยนะครับ ที่มีอายุไม่เกิน 20 วันเนี่ยหญ้าแห้วหมูจะค่อยๆเน่าไปจะเห็นผลนะครับ จะเริ่มเห็นผลใน 3 วันแรกเลยหญ้าแห้วหมูเนี่ยจะเฉาลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มันจะเน่าเป็นบางหัวและบางหัวก็จะยุบไปเฉยๆนะครับ ส่วนหอมแบ่งของเรานะครับ ไม่เป็นอะไรปลอดภัยนะครับ ก็พยายามถ้าได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ก็อีกสักระยะนะครับ ท่านก็ค้นหาดูนะครับ มันจะต้องมีแน่นอนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ และก็ช่อง Facebook นะครับ คนปลูกหอมแบ่งนะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็หากคิดว่ามันเป็นประโยชน์นะครับ มันเป็นสาระที่ดี ก็ฝากแชร์นะครับ และกดถูกใจนะครับให้กับ Aos Kaset channel ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ อาจจะดูบ้านๆนิดนึงนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ไร่นะครับกำลังรดน้ำผักอยู่นะครับ แล้วก็ภรรยาของผมก็กำลังนะครับใส่ปุ๋ยอยู่ และผมก็หลังจากจบบันทึกคลิปนี้ ผมก็จะทำการผสมยานะครับต่างๆ ให้กับแฟนคลับในกลุ่มนะครับ เรียนปลูกหอมแบ่งได้ดูกันนะครับ ก็อยากจะบอกว่านะครับ มันดีกว่าดำน้ำแน่นอนนะครับ ท่านไม่ต้องลองผิดลองถูกด้วยตัวเองนะครับ เราคือผู้ที่ปลูกผักจริงๆนะครับ ท่านสามารถสัมผัสได้นะครับ ที่บ้านห้วยเกต ตำบลกฤษณา อำเภอสีคิ้วนะครับ นครราชสีมานะครับ อยากรู้ว่าบ้านของท่านห่างจากบ้านผมไกลแค่ไหนนะครับ Google Map นะครับ Location นะครับ อ่างเก็บน้ำบ้านห้วยเกตนะครับ ตำบลกฤษณานะครับ อำเภอสีคิ้วนะครับ ท่านลองค้นหาดูนะครับ โอเคนะครับ ท่านมีปัญหานะครับ เกี่ยวกับการปลูกผักนะครับ ที่ผมปลูกอยู่นะครับ ท่านสามารถทักมาถามนะครับ พูดคุยได้นะครับ ประมาณช่วงค่ำๆนะครับ ประมาณ 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่มนะครับ ผมจะเล่นโทรศัพท์อยู่นะครับ ท่านสามารถทักแชทมาถามนะครับ ว่าอาการแบบนี้เกิดจากอะไรประมาณไหนรักษาเบื้องต้นยังไงดีนะครับ ผมพอจะแบ่งปันความรู้ให้กับทุกท่านได้นะครับ โอเคนะครับ ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ หากมีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์นะครับ กดถูกใจให้ผมด้วยจะได้มีกำลังใจนะครับทำคลิปต่อไปนะครับ ขออนุญาตจบนะครับ สวัสดีครับ